ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ New Car Info วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์สุดหรูที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Mercedes-Benz G-Class AMG G หกสิบสาม รถยนต์ออฟโรดพรีเมียมที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีทันสมัยอย่างลงตัว มาดูกันว่าเจ้า G หกสิบสาม คันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นบ้าง Mercedes-Benz G-Class AMG G หกสิบสาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นรถออฟโรดทรงกล่องที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่งและสง่างาม จนถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ทำให้ G หกสิบสาม กลายเป็นรถที่เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยในพื้นที่ทุรกันดาร เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน ด้วยรูปลักษณ์ที่ทรงพลังและแข็งแกร่ง เส้นสายตัวถังออกแบบให้ดูเรียบง่าย แต่มีความเท่ในแบบคลาสสิกที่ไม่เคยตกยุค ไฟหน้าแบบเลดใหม่ที่มีดีไซน์ทรงกลมพร้อมกับกระจังหน้าสีดำที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอ เอ็ม จี เสริมความดุดันด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ รวมถึงซุ้มล้อที่กว้างขึ้นเพื่อรองรับล้อที่ใหญ่ขึ้นทำให้มุมมองภายนอกดูสปอร์ตและโหดขึ้น ระบบไฟท้ายและไฟเบรกก็ถูกออกแบบให้ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีเลดแบบเต็มรูปแบบช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดการตกแต่งด้วยโครเมียมและสีดำเงา ช่วยเพิ่มความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราที่จับต้องได้ วัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้คุณภาพสูง ทั้งเบาะนั่งพวงมาลัยและแผงควบคุมมีการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความทันสมัย เบาะนั่งมีความนุ่มสบายพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและความจำตำแหน่งที่นั่ง รวมถึงระบบทำความร้อนและระบายอากาศเพื่อความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงและสัมผัสได้อย่างง่ายดาย จอแสดงผลมาตรวัดดิจิทัลขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วระยะทางหรือข้อมูลระบบช่วยขับขี่ต่างๆที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบเสียงในรถยนต์ AMG G หกสิบสาม ถูกติดตั้งโดย Burmester ที่ให้เสียงคุณภาพสูงมีลำโพงหลายตำแหน่งรอบห้องโดยสาร ทำให้ประสบการณ์การฟังเพลงในรถเป็นเรื่องน่าประทับใจและสมจริงที่สุด สำหรับสมรรถนะของเครื่องยนต์ Mercedes-Benz AMG G หกสิบสาม ใช้เครื่องยนต์ V แปด Twin Turbo ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สี่จุดห้า วินาที เครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด AMG SPEED SHIFT T C T ที่ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างคล่องตัวและสนุกสนาน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ AMG Performance CMATIC ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนลื่นโคลนหรือทรายโดยระบบจะกระจายแรงบิดไปยังล้อที่มีการยึดเกาะดีที่สุด ช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างแม่นยำและมั่นใจ ระบบกันสะเทือนแบบ เอ เอ็ม จี Ride Control ที่ติดตั้งระบบปรับความแข็งของโช้คอัพตามสภาพถนนและการขับขี่ รวมถึงระบบควบคุมแรงบิดและระบบควบคุมเสถียรภาพ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ระบบช่วยขับขี่ก็เป็นอีกจุดเด่นของ จี หกสิบสาม รุ่นนี้มีฟังก์ชันช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านข้าง รวมถึงระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติที่ช่วยลดความเครียดในการขับขี่และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารและคนเดินถนน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนช่วยให้ทุกคนในรถได้รับอากาศที่เหมาะสมตามความต้องการ มีฟิลเตอร์อากาศคุณภาพสูงช่วยกรองฝุ่นและสารก่อภูมิแพ้เพื่อสุขภาพที่ดี ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัยมีระบบตรวจจับแรงดันลมยางระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนอย่างแม่นยำ ทำให้การเดินทางทั้งใกล้และไกลเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆบนหน้าจอรถยนต์ได้อย่างสะดวกรวมถึงการชาร์จแบบไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หอลายจุดที่พร้อมรองรับอุปกรณ์ต่างๆของผู้โดยสาร สำหรับราคาของ Mercedes-Benz G-Class AMG G หกสิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก ในตลาดประเทศไทยนั้นถือว่าอยู่ในกลุ่มรถยนต์ระดับลักชัวรี่ที่มีราคาสูงพอสมควร แต่ก็คุ้มค่ากับสมรรถนะและความหรูหราที่ได้รับ โดยราคาประมาณการจะอยู่ที่หลัก สิบ ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และแพ็กเกจเสริมที่เลือกติดตั้ง ด้วยดีไซน์ที่ไม่เคยล้าสมัยสมรรถนะที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Mercedes-Benz G-Class AMG G หกสิบสาม สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งในรถออฟโรดที่หลายคนใฝ่ฝันและยังคงความคลาสสิกในยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่พร้อมลุยในทุกสภาพถนนแต่ยังคงความหรูหราและความสะดวกสบาย สำหรับคนที่ชื่นชอบการผจญภัยในเส้นทางออฟโรด จี หกสิบสาม ก็มีโหมดการขับขี่ที่หลากหลายเช่นโหมดออฟโรด Rock Sand และอื่นๆ ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งการขับขี่ได้ตามสภาพถนนและสภาพอากาศ ระบบเบรกที่ติดตั้งเป็นแบบ เอ เอ็ม จี Performance Braking System ที่ให้ประสิทธิภาพการหยุดรถที่ดีเยี่ยม มีการระบายความร้อนที่ดีช่วยให้มั่นใจได้ว่ารถจะหยุดได้อย่างปลอดภัยแม้ในสถานการณ์ที่ต้องเบรกอย่างกระทันหัน ภายในยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง สามารถจัดเก็บของได้มากเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน มีประตูหลังแบบเปิดข้างที่สะดวกในการโหลดของและสัมภาระ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control ที่ช่วยให้การลงทางลาดชันเป็นไปอย่างปลอดภัยและควบคุมได้ง่ายขึ้น ระบบไฟส่องสว่างรอบคันในเวลากลางคืน และระบบไฟ Ambient Light ภายในรถยนต์ช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหราและสบายตา เพิ่มความพรีเมียมในทุกการเดินทาง การเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Mercedes-Benz ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสถานะของรถ เช่นน้ำมันเชื้อเพลิงระดับแบตเตอรี่ หรือสถานะการล็อกประตูผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก ในด้านการดูแลรักษา Mercedes-Benz มีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม รวมถึงแพ็กเกจรับประกันและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจและอุ่นใจเมื่อเป็นเจ้าของ G หกสิบสาม ในภาพรวม สองพันยี่สิบหก Mercedes-Benz G-Class AMG G หกสิบสาม คือรถยนต์ที่รวมความหรูหราสมรรถนะสูงและเทคโนโลยีทันสมัยไว้ในคันเดียว เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถออฟโรดสุดคลาสสิกแต่ยังคงความพรีเมียมและความสะดวกสบายทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการผจญภัยในเส้นทางที่ท้าทาย อย่าลืมติดตามช่อง New Car Info เพื่อรับข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้ และฝากคอมเมนต์บอกเราว่าคุณชอบอะไรใน Mercedes-Benz G-Class AMG G หกสิบสาม รุ่นนี้มากที่สุดแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ